สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่ ศรีสะเกษนะครับ วันนี้รถเกี่ยวข้าวโพดไม่มีงานครับ ก็จอดอยู่ข้างกันครับตอนนี้ นี้งานเรางานเรา เรามาจอดจองไว้แล้วครับ พรุ่งนี้ถึงจะได้ออกงานเต็มครับ เอ่อมาดูหน้างานดินที่ศรีสะเกษนะครับ แปลงนี้เหมา เอ่อตัวนี้เป็นร้อยยี่สิบนะครับฮิตาชิ ร้อยยี่ ก็มาพูดเรื่องหน้างานบ้างครับ ตัวนี้เหมารายวันนะครับวันละหมื่น คุ้มบ่ครับรายวันเลย แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแปดชั่วโมง แปดชั่วโมงหมื่นหนึ่ง ถูกแพงหรือยังไงครับ เอ่อบางที่บางที่นะครับบางที่ <laughs> ก็ เที่ยววิ่งดินเข้าหมู่บ้านครับร้อยเจ็ดสิบบาทป๊าดรวมในหนาร้อยเจ็ดสิบก็มีครับ เขตอุบลเป็นบางพื้นที่ ร้อยเจ็ดสิบบาทรวมในหน้านะครับ ไม่ธรรมดาเลยครับ อันนี้ เจ้าของหน้าสั่งนะครับเจ้าของที่สั่งขุดขุดให้เป็นหลุมเป็นหลุมครับให้ปลามันอยู่ครับ ก็สั่งได้เต็มที่ครับเพราะว่าทำงานรายวันอยู่แล้ว ไม่ได้ซีเรียสจะสั่งอะไรไม่เสร็จก็ลุยต่อ เอาไมโครมาสองคันหมดเลยนี่ ไม่ธรรมดาครับเราสั่งให้ตื้นให้ลึก ว่าเอาบ่ปลาจับขึ้นทรมานตายซื่อเด้อ ยากครับมีมีอะไรก็ยากครับรถเกี่ยวข้าวก็ยากด้วยนี่ รถเกี่ยวก็ยาก งานหลายเพราะว่าเนี่ยแต่ว่ารถหลายตอนนี้รถเยอะกว่างานครับ เออเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า ปีที่แล้วปีก่อนรถไม่เยอะปีต่อมารถเยอะรถเยอะก็ในหน้าที่เคยหุ้นกันนั่นแหละครับที่เคยหุ้นกันนะ ก็อยากได้เยอะก็เอางานก็หารถมาเองมาเกี่ยวเอง ก็งานเดิมๆครับจากสองร้อยไร่ สองทีมสองคันก็ ในหน้าก็ไปแบ่งกันเองครับคอยดูมันก็จะเป็นสไตล์ว่า อย่างแปลงรถผมนี่ไปเกี่ยวอยู่ข้างๆสิบไร่อีกข้างๆนี่สิบไร่เราก็ไม่ได้เกี่ยวก็จะเป็นงานนายหน้าอีกคนหนึ่ง ซึ่งนายหน้าก็เคยร่วมงานกันอ่ะ แต่ปีนี้แยกกันมาเองครับ นี่แหละครับเงินครับเงิน เงินมันก็เฮ็ดให้คนอยากได้อยากมี เงินมันเปลี่ยนคนทุกอย่างครับกะ เรามีเราก็ต้องรับสภาพตรงนี้ให้ได้ครับ ผมมาผมก็ไม่รู้ว่านายหน้าเก่งไม่เก่งผมก็ไม่รู้นะผมก็มาตามสายเอาจริงๆเรา เราก็จะมาวัดดวงกันครับอย่างที่มาปุ๊บ เหมือนมาถึงก็ไม่มีงานก็ <laughs> เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองครับ เราจะไปคาดหวังอะไรมากมายไม่ได้ครับบางที่ไม่มีงานบางที่ก็มี บางที่มีมีแต่ไม่เยอะแต่คนอื่นก็ได้เกี่ยวขึ้นอยู่ว่าเราจะเจาะงานเก่งไหม เราเจาะไม่เก่งบางทีเราต้องยอมรับจุดนั้น ผมก็ถือว่าผมซื้อชั่วโมงบินครับแล้วก็รีวิวนำเสนอให้ดูครับ ถ้าให้ผมมานอนรอเกี่ยวข้าวเพื่อที่รับจ้างกินเนี่ย เจ๊งครับเจ๊งตั้งแต่คิดว่าจะออกมานะครับ ก็เนี่ยแหละครับมันบางทีมันสิ่งที่ทำตอนนี้มันก็เป็นอาชีพผมครับ ผมทำแล้วผมได้เงินนะครับ <laughs> พูดได้ว่าข่อยจ่มข่อยบ่ได้หยังจ่มให้หยังจ่มแล้วอย่าเฮ็ดอย่าว่าข่อยแฮ่งจ่มหมู่เจ้าแฮ่งด่าข่อยแฮ่งได้หลายข่อยสิบอกให้ เราไม่ได้ไร้สาระนะ <laughs> บางทีเราออกมาบางทีคนก็ติดตามกันคนก็รอลุ้น คนรอสมน้ำหน้าก็มีคนให้กำลังใจก็มีมีเยอะนะครับคนรอด่าก็มีมีเยอะมีทุกที่ครับแต่เชื่อเถอะว่า แต่พี่น้องสายเลือดเดียวกันก็ยังบ่ถือกันครับก็ยังบ่ได้หวังดีกับเจ้าครับเจ้าไปคาดหวังกับคนที่ไม่ชอบเราครับคุณจะไปคาดหวังอะไร บ่ต้องไปคาดหวังครับนี่คือเรื่องจริงครับ อย่างงานก็ผมก็ไม่รู้ว่ามาเกี่ยวที่นี่จะได้สักกี่ไร่จะได้เท่าไหร่ ดีไม่ดีวันนี้เกี่ยวเท่านี้เดี๋ยวรถมาเยอะคันนั้นมาตีราคาลงถ้าเราไม่ลงเท่าเขาเราก็ไม่มีงานจะเชื่อโลดข่อยเบิ่งหม้อนี่ บ่มีพลาด ถ้าเบิ่งฮอดมื้อนี่วันที่ตกลงวันที่จ่ายตังค์ วันที่จ่ายตังค์ไม่เท่าไหร่ครับแบบเกี่ยวๆไปสักวันสองวันแล้วรถมาเยอะปุ๊บ นั่นน่ะทีมนั้นเขามาตัดลงอีกเขาเกี่ยวถูกกว่าเราห้าสิบบาทถ้าเราไม่ลงเราก็ไม่มีงานครับเจ้าเฮ็ดจั่งใดล่ะเจ้าได้มาล่ะ แม่นบ่ เราก็ไม่เกี่ยวก็ไม่มีงานแต่อย่าลืมว่า คุณลงไปทั้งห้าสิบนายหน้าก็ห้าสิบเหมือนเดิมครับนายหน้าไม่ได้ลงครับนายหน้าไม่เดือดร้อนครับ เขาไม่ได้เดือดร้อนกับเราต้นทุนเราเพิ่มกว่าเดิม รายได้เราลดลงกว่าเดิมครับ แต่นายหน้าเขาก็ได้เท่าเดิมครับ อันนี้มันก็ จะบอกยังไงครับมันเป็นธรรมชาติครับ เป็นวัฏจักร แล้วก็ไปถามเลยครับ บ่มีรถคันไหนบอกว่ามาตัดราคารถก็จะโยนกันไปโยนกันมาครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าหน้างานแล้วเราจะเกี่ยวผ่านไหมจะเกี่ยวดีไหมจะถูกใจเขาไหม นายหน้าเราจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างผมถือว่าเอ่อผมมาเรียนรู้งานใหม่ อย่างงานแมคโครเราก็เจอมาจนอิ่มแล้วครับจนเบื่อหน่ายแล้วครับเบื่อหน่ายมากงานแมคโคร มัน มันถูกเกินงานมันน้อยแล้วก็ตีราคาเกิน บางเจ้าตีราคาเพื่อที่จะเอางานครับ แล้วก็เจ๊งครับ เจ๊งเพราะว่าไปเหมางาน เหมาถูกแล้วทำตามแบบไม่ได้ครับ อย่าลืมว่าคุณทำตามแบบไม่ได้ เขาบ่จ่ายเจ้าดิ เพราะว่ามันเป็นงานเหมางานเขียนสัญญา ต้องดูจุดนี้ด้วยครับ อ่ะ คลิปนี้ก็บ่อยากเว้าหลายใหญ่หางครับ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าครับ ตอนนี้ก็มาพาบักเดือนมาเห็นบ่นี่ ใส่เบ็ดหากินข้าวลิง
เปียกทั้งตัว
<laughs> มากินข้าวลิงครับ เรามานอนกินข้าวลิงหลายวันแล้ว อ่ะพบพ้อกันครับ ว่ายังบ่ถูกใจไผก็ขออภัยในบางลีลาครับ เนาะ